สวัสดีค่ะ น้องซันทอโต้นะคะ วันนี้ค่ะ น้องซันจะพามาชมรถกระบะสี่ประตูกับคันนี้เลย Isuzu D'Max หนึ่งจุดเก้าZ Hilander Cab สี่ ค่ะ ได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ สีดำเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานค่ะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าโครเมียมเขี้ยวยาวๆแบบนี้ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยค่ะ ได้เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ สี่หมื่น โล ด้านข้างค่ะ เงาเงาแบบนี้เลย ได้เป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ บันไดข้างค่ะ สภาพสวยไม่มีร่องรอยไม่มีตำหนิ มือเปิดนะคะ ได้เป็นโครเมียมด้วยค่ะ ภายในของเขานะคะ สภาพใหม่มาก ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ แอร์แอนะล็อก เกียร์แมนนวลหก สปีดนะคะ คอนโซลสีดำ เบาะหนังสีดำ ทรงสปอร์ตสวยๆหรูๆแบบนี้เลย ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ พื้นที่กว้างค่ะ มีที่วางแก้วน้ำให้ มีที่วางพักแขนให้ สวยๆหรูๆแบบนี้ ราคาค่าตัวไม่แรงด้วยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ มีไฟเบรกดวงที่สาม ไฟท้าย แอล อี ดี บันไดกันชนสภาพสภาพเดิมโรงงานค่ะ หากลูกค้าท่านใดกำลังสนใจหรือมองหาสี่ประตูอยู่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆ แม็กไลเนอร์ของเขาค่ะ ใหม่ไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย เลขไมล์สี่หมื่นได้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วราคาค่าตัวของเขาค่ะ อยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สภาพใหม่สวยมากๆ น่าใช้ค่ะ บริษัทของเรานะคะอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีค่ะ อยู่เส้นสุวินทวงศ์เหมือนเดิมเลย อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์ค่ะ ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆ ข้างหน้าแบบนี้ ลูกค้าสามารถแวะเข้ามาชม แวะเข้ามาดื่มน้ำกันได้ค่ะ มีรถหลายแบบหลายรุ่นให้เลือกเลย ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดที่นั่ง สี่ที่นั่ง รถเก๋ง Fortuner ซี อาร์ วี มีหลายแบบหลายรุ่นเลยค่ะ น้องซันฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องซันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ